สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นนิเคอิเช้านะคะ ของวันที่ 20 มกราคม 2565 เนาะ ตัวเด่นก็มี 6 กับ 9 ตัวกันตัวรองก็มี 1 กับ 7 ก็มี 63 65 66 68 61 69 เพื่อนๆรูดเอาได้เลยนะ ถ้าชอบตัวไหนรูดได้เลย 94 93 97 98 99 ถ้าไม่ซื้อตามแนวทางนะคะ ตัวหนึ่งก็คือ 1 1 1 2 1 5 1 4 1 7 ตัว 7 ก็มี 7 1 7 2 7 5 7 9 7 4 3 ตัวก็มี 5 1 7 1 7 4 1 7 2 4 6 1 ก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยด้วยนะคะ อย่าลืมกดนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆทุกคน ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกวันนะคะ โชคดีร่ำรวย สำหรับคลิปนี้ ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ